วันนี้นะครับลุงหยกก็จะมาโชว์ฝีมือนะครับว่าเมื่อวานนะครับลุงหยกเล่นได้อยู่ 22,000 นะครับเมื่อวานนะเพื่อนมาเล่นด้วยเจอลุงหยกโบยไป 22,000 ร้องละงมเลยเดี๋ยวจะมาโชว์ฝีมือว่าเล่นแบบไหนดูกันให้เต็มตานะครับดูแล้วได้ความรู้ดูแล้วสนุกดูแล้วได้เทคนิคนะครับ โดยการใช้ไม้อาถรรพ์นะ อันนี้ซ้อมกับเจ้าบีมเมลยี่นะครับ
โอ้กดมาก็โดนเลย
นี่แค่จับไม้อาถรรพ์มานะครับ ไม้อาถรรพ์ตัวนี้มีจำหน่ายแล้วนะครับอยู่กดในตะกร้าลงผ่านแล้วนะครับ ก็ใครจะซื้อก็แค่ไม้ละ388 บาทไม่รวมค่าส่งนะ มันจะเป็นยี่ห้อนี้นะครับ เลข8 handmade นี่นะ มันเป็นยี่ห้อ Infinity อ่ะได้แบบไม่จำกัดดูลุงหยกเป็นตัวอย่าง
มาเดี๋ยวช่วยรีวิวอันนี้ ใช้อะไรดู
นี่ครับไอ้บีมก็จะใช้ไม้ไอ้นี่แหละยี่ห้อนี้แหละ นี่นะครับดูการทำตัว
หนึ่ง
หนึ่ง จ่ายสดนะ
สองอะไรสองอะไรไม่รู้
ใจสองครับลูกนี้ตีกันนะครับ ขาวเก็บ เฮ้ย เนี่ยจันจอ สองโอ้เมื่อคืนเล่นสนุกมากนะครับ ไอ้คู่เพื่อนผมก็เมาด้วย เมาหนัก
นะ
เจอผมโบยนะร้องเลยฮะ
กันเหรอ
โอ้โห เฮียอุตส่าห์โชว์ความแม่น
หาย
หายเลย โอ้โหเฮีย โคตรแม่นน่ะ นี่นะครับแค่388 บาทเท่านั้นนะกดในตะกร้าแต่ผมจะปักตะกร้าไว้ให้
ต่อไปเนี่ย
เฮ้ย2 เม็ดจุด2 เม็ดจุดบีมแทงแค่2 เม็ดจุดนะครับ
นี่โอ้โห หาย
โอ้โห สวยอย่างสวย
หายนะ
สูสีนะครับ มันอ่านว่าผมก็อ่านไม่ค่อยออกนะครับแต่ว่า มันอ่านว่า handmade แล้วก็เป็นเลข8
เฮ้ยผมอยู่บางกว่า
เปิดหน่อยไม่เอาเข้าเอา เปิดสปูให้หน่อยแล้วยิงกันตีกัน
นะ โอเค แล้วเข้าเปล่าๆไม่ได้
ครับเฮ้ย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  เมื่อกี้บีมันยอมเปิดให้นะครับแต่ว่าไม่เอายิงเข้านะครับ การเข้าเปล่า ใครอยากได้นะครับ388 บาทไม่รวมค่าจัดส่ง ค่าส่ง TikTok มันเป็นคนคิดนะครับ สวยสวยก็หนึ่งสวย ลุกไหมลุก ไม่มีผล สำหรับไม้อาถรรพ์นะครับ ใครใช้ไม้นี้ไปรับประกันเลยว่าดวงดีครับบวกโชคบวกดวงนะครับจะหมดก็ไม่หมดจะหมดก็ไม่หมดเอ้าเรียบร้อย เป็นเท่าไหร่สี่ สี่เปล่า
เสีย
สี่เป็นห้า
แหมยังไม่ทันลงครับ
ตั้งแต่เล่นมายังไม่เคยปวดหัวคิวเลยนะครับดู
แรงใจมาเลยนะ
วางลุกวะ โอ้โหเข้าแล้วออก โคตรแม่นน่ะ มาแล้วนะครับตอนนี้ เมื่อคืนนะครับ 22,000 นะครับร้องกันระงมเลย กันไว้ก่อนครับตีกันครับลูกนี้
สนุกเกอร์
โอ้โห สนุกครับ ตีกันเฉยๆนะเนี่ยเข้านุกโคตรอาถรรพ์เลยไม้อะ เขียวเขียวเขียวหกหกหก
โซ่เลยดูดีๆโคตร
เฮ้ยไอ้เหี้ยเอ้ย เหลือสี่ ชิบหาย เขียวนะครับ กันสวยครับ นะไม้สวยๆแบบนี้นะครับ ดูเลย มีไม่เยอะนะมีแค่10 กว่าอันเนี่ยหรือ20 อันเนี่ยไม่เกินนี้นะครับ ยี่ห้อนี้นะ ถ้าเกิดว่าปล่อยหมดเดี๋ยวลูกพี่ส่งมาให้ใหม่ ลูกพี่เขาก็ เอา
สอง
ไม้อาถรรพ์กู มันไม้อาถรรพ์หรือเปล่าวะเนี่ย นี่นะครับยี่ห้อนะครับ handmade เลข8นะครับเป็นเลขมงคลของไต้หวันเขานะครับ เป็นเลข8เป็นเลข infinity นะครับ โอ้ตัวสวยอีกเหลือเท่าไหร่
หนึ่ง
เหลือหนึ่ง ดำว่าไง เนี่ย
โอ้โห
เอาขึ้นบิน เป็นเท่าไหร่3 34,000
สาม สาม
เปิดให้ด้วยเปิดให้ด้วย
เยี่ยม
โอ้โหมันไม่เห็นอย่างนี้เอาน้ำตาลออกหน่อยโอ้โหพี่จะเช็ดบางเจี๊ยบเลย เนี่ยบีมแหมดูตัวดิ ดูตัว388 บาทไปหาซื้อตรงไหนเอามีหรือเปล่านะถ้าไม่ร้อนเงินแบบลุกหยกไม่ขายราคานี้ ถ้าไม่ร้อนเงินจัดไม่ขายนะครับ
โอ้โห
เท่าไรแล้วเท่าไรแล้ว5แล้ว
โอ้พอดีนี่
เฮ้ยโบโต้พิเคตี
นี่วางลูกนึงไง
โอ้โห บีม6 6ไม่มีฟุกครับเพราะว่าไม้อาถรรพ์ชัด
ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ ปุ๊บปุ๊บเนี้ยปุ๊บ ปุ๊บปุ๊บปุ๊บเนี้ย
โอ้โห เฮ้ยเฮ้ย เมื่อคืนได้22,000ครับ
ปุ๊บพี่
เอ็ด
ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ
ใครอยากได้ไม้แน่นๆแบบนี้มา
เฮ้ยระวังนี่ก็ไม่ได้แล้ว
โอ้ มีไม่เยอะนะพี่มันเหลือแค่10 กว่าอันหรือ20 อันนะได้อยู่
วางมันก็ไม่ได้เฮ้ยสาม
เฮ้ย เฮ้ย เหลือ5เหลือ5จ่ายสดครับ สด
แกน
สแกนก็สแกนเลย เล่นให้อีกตาเดียวนะ เดี๋ยว stop คลิปก่อนเดี๋ยวกดติดตามไว้นะพี่
จบไหวมาคลิปเนี้ย
เดี๋ ยวกดดูคลิปหน้าได้